สวัสดีครับเพื่อนๆ พาเพื่อนๆมาชมทุเรียน ทุเรียนเล็กนะครับปลูก สู้แล้งเนาะปลูกปลายฝนนะครับ ต้นนี้ทุเรียนต้นนี้ เคยใบร่วงหมดทั้งต้นนะครับแล้วออกยอดไป หลังจากนั้นก็ไม่ได้ออกยอดอีกเลยนะครับนานมากเลยนะครับ ผมได้มีการ เอา ขี้งัวเอาฟางมากบทำใหม่นะครับ แล้วก็ รดน้ำ ปกติ แล้วมีฝนตกให้ครับช่วงแล้วช่วงนี้มีฝนตกให้ สามสี่วันติดกัน แล้วทุเรียน ก็ออกยอดอย่างที่เห็นนะครับเพื่อนๆใบที่สีเขียวๆใบแก่นั้นเป็นยอดชุดแรกที่ออกมาตั้งนานแล้วครับแล้วก็หายไปเป็นเดือนเลยไม่ออกยอดอีกนะครับ เพิ่งจะมาออกยอดให้เห็นนี่แหละครับ ผมใส่ขี้วัว กับเอาฟางมากบใหม่ เนี่ยนะเพื่อนๆเนาะ มีด้วงด้วยนะเพื่อนๆ มีด้วงด้วยนะครับ ได้ประมาณเดือนหนึ่งใส่ไปได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วครับ แต่ช่วงนี้ฝนตก ให้ก็ ดินมีความชื้นค่อนข้างจะสูงนะครับ มาสังเกตทุเรียนต้นนี้ ออกยอด แล้วยอดรู้สึกว่าจะค่อนข้างจะโอเคครับ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ ไม่เหมือนตอนช่วงหน้าหนาวเนาะ ยอดจะออกปิ่มๆเริ่มจะออกยอดให้เห็นแล้วครับ สังเกตใบเก่าก็ได้นะครับเพื่อนๆใบจะขอดๆเล็กๆ ขอดูยอดชุดนี้นะครับใบจะเป็นยังไงเนาะ แต่ ก็ดีใจครับที่ยอดเขาเดินอีก นึกว่าจะต้องได้ปลูกใหม่ ใบร่วงทั้งต้นนะครับต้นนี้ รอยใบเขาร่วงหมดเลยปลูกแรกๆนะครับปลูกได้ประมาณสักเดือนใบร่วงทั้งต้นเลย พยายาม จะประคับประคองเขาให้เข้าฝนนะครับ ออกยอดมาก็ แล้วก็หายไปเลยนะครับออกยอดมาครั้งเดียวหายเลยนี่ ยอดชุดที่สองครับกำลังออกอยู่นี่เป็นยอดชุดที่สองเนาะของต้นนี้ ตอนกลางวันนะครับเพื่อนจะจ้าหน่อย โอเคครับ ก็ใช้ได้ครับยอดชุดนี้ ก็ต้องดูต่อครับรักษาต่อ รอให้เข้าฝน ขี้งัวที่เอามาใส่ให้นะครับ ก็ลึกก็พอกบ เอาขี้วัวมาใส่ให้เนี่ยจะจะกลายเป็นลึกไปแล้วครับค่อนข้างจะลึกแล้วล่ะ กระดูก พอเข้าฝนหน้าฝนจริงๆแล้วจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบกันเนาะต้อง ปล่อย รอดูต่อไปนะครับเพื่อนๆเนาะ แต่รอบนี้ยอด ชุดที่สองเดินออก เดินยอดได้แล้วครับ รอมานานมากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม